สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังดู podcast นะครับวันนี้ จะมาพูดถึง ภาพยนตร์ที่ อยู่ในตระกูล Marvel อีกหนึ่งเรื่องซึ่ง ก็เรื่องนี้ไม่ได้รู้จักแบบ อะไรก่อนหน้าเลยต้องบอกว่า ชื่อเรื่องก็แบบ Thunderbolts นะฟังดูแล้วก็นึกถึงพอร์ต Thunderbolt ของ Apple นะครับพอร์ต Thunderbolt ของ MacBook อะไรอย่างงี้นะซึ่งจริงๆแล้ว พอหมดยุค Iron Man หมดยุคกัปตันอเมริกาเนี่ยก็ต้องบอกยอมรับตามตรงว่าผมเองก็ ไม่ค่อยได้ไปตามดูสักเท่าไหร่ ว่า เอ่อเรื่องราวของจักรยจักจักรยจักรวาลมาเวลเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วบ้างเนาะ ก็มีตามตามไปดูโลกิสองบ้างไปดูชีฮักอะไรบ้างนะไอ เอ่อ Black Widow เอออะไรพวกนี้บ้างก็ก็ดูเพราะว่าเราเราเรารู้แล้วว่าคุณภาพของ ของจักรวาลนี้มันเจ๋งมากแต่ก็ถามว่าจะไปอินเหมือนสมัยที่เราแบบเริ่มรู้จักไอรอนแมนแรกๆอ่ะแล้วก็ เริ่มดู เอ่อกัปตันอเมริกาพอมันเป็นยุคยุคนั้นมันหมดไปเราก็รู้สึกว่าเออด้วย ด้วยจังหวะชีวิตด้วยอะไรก็แล้วแต่ของของของเราเองนะของคนที่แบบเป็นผู้บริโภคเองเนี่ยมันก็มีอะไรเข้ามาด้วยพอดีคราวนี้เนี่ยเอ่อพอหมดยุคนั้นไปเนี่ยยุคหลังๆมาเนี่ยก็ เราเห็นตัวเลขชัดเจนเนาะว่ากระแส หรือว่าคนที่พูดถึงจักรวาลมาเวลมันก็ลดลงเนาะด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยซึ่ง ก็มันก็ไม่ได้เป็นการบอกว่าคุณภาพของ Marvel มันจะลดลงนะจริงๆแล้วคุณภาพของ Marvel มันก็ควรจะต้องดีขึ้นเนาะด้วยความที่ เทคโนโลยีมันดีขึ้นมี เอ ไอ มีอะไรมันก็ช่วยให้หนังมันน่าจะทำออกมาได้ดีขึ้น นะครับเอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมดูหลังจาก ล่าสุดผมน่าจะดูเรื่อง Wolverine เออ Wolverine กับเอ่อ Deadpool ใช่ไหมที่เขามา versus กันแล้วก็เรื่องงานตอนนั้นผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าสนุกมาก ก็สนุกก็สนุกมากไหมก็สนุกมากนะถ้าเทียบกับหนังหลายๆเรื่องในช่วงเวลานั้นซึ่งพอเรื่องเนี้ยมาดู Thunderbolts แบบที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย เห็นตัวอย่างหน่อยๆซึ่งตัวอย่างเขาก็ไม่ได้ แบบสื่ออะไรมามากมายเนาะพอเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ย มันมันเข้าใจได้โดยที่เราแบบไม่ต้องทำการบ้านเลยอ่ะนี่คือข้อดีข้อแรกของหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้กลิ่นอายความความหลอนๆสยองขวัญ ซับซ้อนเล็กๆนะแต่ว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้ให้เราแบบรู้สึกเข้าใจได้ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคือ คอนเซปต์ของ Thunderbolts เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ Marvel อ่าในจักรวาล Marvel เนี่ยในโลกโลกเนี่ย เอ่อเขาเรียกคู่ขนานโลกคู่ขนานมันมีคือถ้าเราไปตามมันเนี่ยมันมันมีหลายโลกคู่ขนานมากแล้วมันก็เคยมีการเอาแต่ละโลกขนานโลกคู่ขนานเนี่ยมาเจอกัน collab กัน ตอนที่ Spider-Man ใช่ไหมเอออันนั้นก็กรี๊ดแตกซึ่งเราเข้าใจแล้วแหละว่าทฤษฎีมัน มันคือการที่แบบมีโลกคู่ขนานเยอะมากมายแตกแขนงเป็นล้านๆโลกคู่ขนานซึ่งไอ้โลกคู่ขนานที่มี มีกับไอ้พวกเอ่อ Avenger เนี่ย มันมีไอ้พวกพวกนี้อยู่ ซึ่งเป็นพวกแบบ เป็นฮีโร่แหละ เป็นพวกที่แบบถูกฝึกฝนมาเพื่อที่จะเอาไว้ต่อสู้กับพวกร้ายแหละ แต่ว่าเป็นพวกที่แบบไม่มี character ของคนที่ จะกลายเป็น เป็นตัวหลักอ่ะ เออ คือมันไม่ คือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมันมันจริงนะ ในในโลกความจริงก็มีนะ คนบางคนเนี่ย เออเก่งทุกอย่างนะ ขาดแค่ character นิดเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถเป็น top one top สิบได้ เออ ไอพวกเนี้ย feel นั้นเลยครับ คือมีฝีมือ มี mindset ที่ดี แต่มันมี รหัส ดี เอ็น เอ บางอย่างคุณผู้ชม ที่มันไม่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยไปถึงจุดสูงสุด กลายเป็น ไอรอนแมนกลายเป็นสไปเดอร์แมนกลายเป็น กัปตันอเมริกาแบบ Avenger ได้ พวกนี้มันก็เลยใช้ชีวิตแบบธรรมดา คือเหมือนฮีโร่ตกอับ คือคอนเซปต์ของ Thunderbolts เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนรวม ฮีโร่ คือก็ไม่เชิงฮีโร่ครับ เพราะว่าช่วยคนได้ไม่นานสุดท้ายก็ burn burn out burn out ก็แบบไปใช้ชีวิตปกติ ไอ้คนพวกเนี้ยมันก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าถามว่ามีฝีมือไหมมีฝีมือแต่ ไปไม่ถึงจุดสูงสุดของอาชีพอะเออพูดง่ายๆแต่พอมีวันหนึ่งโอกาสมันเข้ามานะเอ่อหนังเนี่ยพยายามจะเล่าเรื่องของตัวละครของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในเอ่อ อยู่ใน Black Widow Black Widow เออ พวกเนี้ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกแบบฝึกฝึกฝนมาเหมือนในตัวนาตาชาโรมานอฟนะที่อยู่ใน Avenger แต่ว่าตัวละครเนี้ยมันมีปมอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบ น่าสนใจไม่ต่างจากนาตาชาโรมานอฟเลยนะครับ ซึ่งมันก็เล่าเรื่องถึงตัวเยเลนานะครับ ก็คือ นางเอก ของเราคนขวาสุดนะในในรูปเดี๋ยวผมเปิด หน้านี้ดูดีกว่า ภาพ อ่ะ นี่คือตัวละครตัวแรกที่เขาพยายามที่จะพูดถึงนะครับเยเลนา ก็ เป็นตัวละครที่กำลังทำภารกิจเหมือนรับอาชีพอาชีพเสริม ให้กับ เอ่อบริษัท บริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทใหญ่กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็กำลังจะถูกเลือกตั้งให้กลายเป็น นายกให้กลายเป็นประธานาธิบดีอะไร feel ประมาณนั้นนะครับเขาก็มีการเมืองด้วยบริษัทเนี่ยซึ่งไอเยเลน่าเนี่ยก็ทำงานให้กับองค์กรนี้ทำให้กับหัวหน้า องค์กรนี้ซึ่งอีหัว อีหัวหน้าเนี่ยก็จ่ายเงินดีแต่ว่าเหมือนจะให้ทำอะไรที่มันกึ่งแบบเทาๆนิดนึง นะก็เราก็เห็นว่านางนี่มีฝีมือมากแล้วก็ต่อสู้อะไรแบบ คือเรียกได้ว่าโคตรโหดอ่ะผมว่า ฝีมือคือ น้องๆนาตาชาหรือว่าสูสีเลยมั้งแต่แค่ว่าจังหวะชีวิตมันไม่ได้ถึงจุดสูงสุดอย่างที่ผมบอกคือ คนบางคนนะเก่งเก่งกว่าหลายๆคนบนโลกใบนี้ที่เขาประสบความสำเร็จด้วยซ้ำแต่มันมีอะไรบางอย่าง จังหวะหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ผมมาปรัชญายังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าตัวละครเนี่ย ตัวละครกลุ่มเนี่ยในเรื่องเนี่ยเป็น feel ประมาณนั้น เออสุดท้ายก็ จับพลัดจับผลูนะครับเข้าสู่ ภารกิจที่กำลังจะต้องทำลายตัวเอง อืม มันก็ถูก ถูกหลอกล่อนะครับด้วยอีอีผู้หญิงคนนั้นแหละที่เป็นหัวหน้าใหญ่ของบริษัทเนี่ยให้เข้าไปสถานที่หนึ่งเพื่อที่จะไปเจอกับ คนที่มี บุคลิกคล้ายๆกันก็คือเป็นฮีโร่ขี้แพ้ฮีโร่ตกอับนะครับก็เยเลน่าก็บุกเข้าไปปุ๊บปุ๊บก็ มาเจอกับตัวละครอีก สองสามตัวที่อยู่ในห้องนั้นนัดกันมาก็ถูก ถูกจ้างถูกหลอกมาเพื่อที่จะแบบ มาให้ที่จะเหมือนนัดมาฆ่ากันเองไม่ต้องเสียแรงก็เข้ามามาเจอกับตัวละครตัวที่สองครับ Ghost ซึ่งตัวละครนี้ผม ไม่รู้จักมาก่อนหน้านี้อ่ะไม่รู้มีใครรู้จักไหมนะแต่ผมเองเนี่ยสารภาพว่าไม่รู้จักตัวละครตัวนี้นะด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ตามอะไรเยอะแยะนะ ชื่อ Ghost นะครับก็มาเจอก็มาเหมือนกันจะฆ่ากันนะอีกตัวละครหนึ่งก็ จอห์นวอลเกอร์นะครับเป็น เอ่อเขาเรียก เขาเรียกว่า เอ่อ กัปตันอเมริกาก๊อปเออ feel ประมาณนี้กัปตันอเมริกาแบบ เวอร์ชันเวอร์ชันขี้แพ้เวอร์ชัน เวอร์ชันก๊อปก๊อปปี้มาอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง สามตัวเนี้ยก็มาเจอกัน อ๋อแล้วมีมี มีตัวนี้ด้วยเหรอนักนักรบรับจ้างอาชญะด้านการต่อสู้ฝึกอาชญากรรม อ๋อแต่น้องตุยใช่ไหมน้องตุยใช่ไหมโดน โดนยิงซะก่อนเออก็เลยผมก็เลยไม่คุ้นเอ๊ะว่าทำไมอ่ะก็สี่ตัวละครที่อยู่ในห้องนั้น ก็ก็ถูกมาก็จะทะเลาะตุมบุมกันแต่มันมีอีเด็กคนนึงตัวละครตัวนึงซึ่งไม่ได้อยู่ในโปสเตอร์นี้นะครับ ก็คงเขาคงไม่ spoil เว็บไซต์คงไม่ spoil ก็เจอเหมือนคนธรรมดาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นทั้งหมดห้าคนก็ตุยไปคนหนึ่งเหลือสี่คนสี่คนนี้เนี่ยก็ถูกเหมือนแบบ เหตุผลบางอย่างเริ่มเข้าใจบางอย่างว่าเอออี อีหัวหน้าถูกส่งมาเพื่อจะให้มาฆ่ากันเองก็เลยวางแผนที่จะแบบหนีออกไปช่วยกัน ปรากฏว่านะครับทำให้เกิดเขาเรียก เกิดตัวร้ายตัวใหม่จากไอ้ผู้ชายธรรมดาคนนั้นแหละนะครับ เออ ผมชื่ออะไรนะชื่อ ผมดูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ชื่อชื่อบ๊อบแม่งชื่อแบบชื่อเด่นมากอีบ๊อบนะครับชื่อธรรมดามากผู้ชม เอ่อบ๊อบเนี่ยเป็นเหมือน เป็นเหมือนคนธรรมดาที่ ฟื้นมาก่อนหน้านี้มันอยู่ในห้องมาก่อนแล้วธรรมดาคือผมบ๊อบผมบ๊อบผมเป็นเด็กเนิร์ดผมบ๊อบครับ เออซึ่งอีบ๊อบเนี่ยก็เหมือนไม่มีพลังอะไรเลยทั้งที่คนอื่นในฝีมือดีต่อสู้ได้บางคนก็ถูกแบบพัฒนาอัปเกรดมานะครับก็ต้องเอาตัวรอดกันมาบ๊อบเนี่ยเป็นตัวถ่วงมาตลอดสุดท้ายเนี่ย ในระหว่างที่แก้ไขปัญหาเนี่ยเวลาใครก็แล้วแต่ที่ไปจับมือบ๊อบเนี่ย เหมือนจะหลุดไปอยู่ในห้วงมิติ ของความความความเศร้าความดิ่งดาวทุกครั้ง เอ่อตอนเยเลน่ามือไปจับเนี่ยเยเลน่าก็เห็นมิติเห็นอดีตของตัวเองว่าแบบตัวเองเคยมีปมอะไรที่มันเจ็บปวดที่สุด ของตัวเองเนี่ยฟุบหลุดเข้าไปประมาณ สองสาม นาทีอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาบนโลกจริงเป็นยังไงนะแต่มันเหมือนหลุดเข้าไปในห้วงนั้นฟึบ แล้วก็ แล้วก็ใครก็แล้วแต่พอจับปุ๊บก็จะเจอ ห้วงมิติของตัวเองนะจับมือบ๊อบเนี่ยแต่บ๊อบเนี่ยมันก็ เหมือนรู้ตัวครับว่าตัวเองเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในมิติของคนที่จับมือด้วยเหมือนกันเออ มันก็เล่นตัวหงิดหงิดผมอะแว็บแรกคือเข้าใจว่า <coughs> อีบ๊อบเนี่ยเป็นคนที่เทพมากอารมณ์แบบ เป็นตัวเทพตัวหนึ่ง แต่ถ่อมตัวอ่ะหนังมันก็ในระหว่างที่แก๊งนี้มาพยายามจะหนีเนาะหนีออกจาก การลอบฆ่าครั้งนี้การถูกมาหลอกให้ฆ่าครั้งเนี้ย ก็ฝั่งนู้นก็เริ่ม สืบครับว่าอีบ๊อบนี่เป็นใครวะทำไมมันถึงมาอยู่ในที่นี้ได้ ทำไมทำมาครับบ๊อบเนี่ยอยู่ในโครงการพิเศษ โครงการพิเศษ โครงการหนึ่งผมขออนุญาต search นะครับ เออ นี่ภาษาไทยว่ะ จะได้ บ๊อบ บ๊อบคือใครใน Thunderbolt นี่ก็เป็นตัวละครที่ ที่ ผมอะไม่เคยดูมามาเวลที่เป็นแบบการ์ตูน comic อะไรนะ ก็เลยเดาว่า อีบ๊อบเนี่ย เออ เป็นคนที่เก่งมากสุดท้ายครับก็คือเอาตัวรอดมาแล้วก็ มีจิตใจที่ค่อนข้างดีก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมทีมที่แบบพยายามจะหนีกันมานะวิ่งเข้าไปหลอกล่อแล้วก็เสียสละเพราะตัวเองอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเสียปรากฏว่า บ๊อบเนี่ย โดนยิงบูบึ้งแล้วก็ไม่ตายครับตื่นขึ้นมาแล้วบินได้เหมือนแฮนค็อกบินมาเป็นซูเปอร์แมนเลยคือโหดมากปรากฏว่าสืบไปสืบมาบ๊อบเนี่ยคือหนึ่งในคนที่อยู่ในโครงการ Sentry ของ อี เจ นั่นแหละ อี เจ ที่เป็นคน พยายามที่จะรวมตัวไอ้ anti-hero ซูเปอร์ฮีโร่ตกอับพวกเนี้ยมาเพื่อที่จะกอบกู้ชื่อเสียงตัวเองทำเพื่อการเมืองแล้วก็เอา หนึ่งในนั้นก็คือโครงการ Sentry ที่กำลังพัฒนาอยู่แล้วก็เหมือนไม่ work กำลังจะปิดตัวครับเหมือนมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะเออบ๊อบก็คือหนึ่งในนั้นที่รอดมาได้แล้วก็สำเร็จ สำเร็จสำเร็จในเชิงที่แบบ ร่างกายทำงานได้ดีนะครับกับโครงการ Sentry บ๊อบก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ น่าสนใจมากในในครึ่งเรื่องแรกอ่า คราวนี้เนี่ยบ๊อบมันก็ บินหนีใดๆนะ บินตกลงมาที่พื้นแล้วก็ไอ้พวก จะบอกว่าพวก เอาเป็นว่าเป็นพวกบริษัทอะเออบริษัทเนี่ยก็เข้ามาเก็บตัวแล้วก็นำไปส่งหัวหน้าเจ๊คนนั้น นะครับก็ ไปส่งหัวหน้าปุ๊บ นะครับ หัวหน้าเนี่ยมันก็วางแผนไว้หมดแล้วว่าถ้าถ้ามีตัวที่สำเร็จเนี่ยเขาก็จะกู้ชื่อเสียงตัวเองโดยการที่ เอาบ๊อบเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์หลักแล้วก็จะกอบกู้โลกให้กลายเป็น Avengers โดยที่แบบมีแค่คนเดียวเป็นตัวละครหลัก ก็เกลี้ยกล่อมบ๊อบนะครับให้ทำแบบนั้นเพื่อจะทำให้การเมืองของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น อืมมันก็ทำได้สำเร็จครับแต่ว่าหารู้ไหมครับบ๊อบเนี่ย เขามีเขาเรียกว่า มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ค่อนข้าง dark เท่าที่ผมเข้าใจนะปมของบ๊อบนะ ก็คือคุณพ่อเนี่ยทำลายร่างกายนะเมา ติดยาหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเนี่ยทำลายร่างกายทั้งบ๊อบทั้งบูลลี่นะแล้วก็ทำลายร่างกายคุณแม่ผมไม่รู้ว่าถึงขั้นไหนนะ แต่ว่าปมของบ๊อบเนี่ยที่ผมจับใจความได้จากหนังเนี่ยก็คือประมาณนี้ซึ่งบ๊อบเนี่ยก็มีปม ดิ่งดาวในเรื่องเนี่ยมาตลอดนะครับทำให้ เอ่อฮีโร่ตัวเนี้ยที่ถูกโครงการ Sentry เนี่ยพยายามจะปลุกปั้นเนี่ยมันดันไปขยายพลังด้านลบของบ๊อบด้วยอืม คือด้านลบไอ้พลังพวกนี้เนี่ย ถ้ามันถ้ามันได้ผลเนี่ย นี่คือหน้าตานักแสดงเนาะจริงๆแล้ว เอ่อขออนุญาตขออนุญาต อ่า Reddit ผมต้อง search ว่า ตัวละคร คือต้องขอไปนะเพราะว่าผมเนี่ยไปดูมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไม่มีเวลาแบบมา คุยด้วยนะครับอ่ามันยุ่งมากครับก็เลยแบบอ่ะวีคนี้ผมว่างนะผมก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกให้ดูนะ อ่า ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยให้ผม ไม่ค่อยให้ผมดู เผยรายชื่อเลยนะ ทำความรู้จัก อืม ตัวละครอื่นก็เดี๋ยวไว้ไปพูดถึงนะครับแต่ว่าหลักๆก็กันอ่านี่บ๊อบบ๊อบ น้องเนี่ยก็เอ่อ The Sentry นะชื่อมันมีชื่อด้วยนะ The Sentry อ๋อ โรเบิร์ต หรือว่าบ๊อบ หนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลัง ทรงพลังที่สุดในจักรวาลมาเวล โอ้โห ก็ เอาเป็นว่า บ๊อบนะครับก็ มีปม ที่ผมผมก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ dark ขนาดนั้นแต่ก็โอเคละมันก็ เป็นคนที่อาจจะต้องพอโตขึ้นมาก็อาจจะโดนบูลลี่อย่างต่อเนื่องนะครับด้วยด้วยบุคลิกที่เนิร์ดแล้วก็ด้วยเอ่อ character ที่ประมาณว่า introvert จ๋าๆแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะก็เลยเดินทางไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาก็พูดถึงประเทศมาเลเซียที่มีการพัฒนาโครงการ Sentry ที่มันเกิดขึ้นซึ่ง บ๊อบเนี่ยก็ไปด้วยความสิ้นหวังแหละแต่ก็ยังมีความหวังเล็กๆว่าอีโครงการนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาได้นะครับก็ตัดสินใจไปที่ ไปที่มาเลเซียแล้วก็ได้เจอโครงการนี้สุดท้ายก็ทำให้บ๊อบเนี่ย เกิดขึ้นมานะครับ อิตาบ๊อบก็ประสบความสำเร็จในเชิงร่างกายแต่ว่าจิตใจเขาเนี่ยมันกลับดิ่งดาวแล้วก็พอคนที่ไม่เคยได้อะไรเลยคนที่อยู่ในจมปลักกับอดีตที่มันเศร้าขนาดเนี้ย อยู่ๆก็มีอำนาจขึ้นมา เป็นเหมือนพระเจ้าอ่ะทำได้ทุกอย่างตายก็ไม่ตาย เอ่อเสกนู่น ทำร้ายนี่จับใครก็รู้ปมรู้อนาคต มันเลยทำให้ถูกพลังอำนาจด้านมืดของตัวเองเนี่ย ที่ที่มันดิ่งดาวอยู่แล้วเนี่ยมาครอบงำแบบทวีคูณนะผมพยายามจะตีความประมาณนั้นนะครับอิตาบ๊อบก็เลย กลายเป็น ด้านร้ายแทนตอนแรกผมก็คิดว่าจะกลายเป็นฮีโร่ที่อยู่ในแก๊งเดียวกันนะเข้าใจแบบนั้น ในในเว็บแรกนะครับพอหนังเล่นไปได้ประมาณห้าสิบนาทีปรากฏว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า บ๊อบกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ เลวมากๆคือตอนนั้นมันก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลวมากๆนะแต่ว่าตัดสินใจที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในเงามืดของตัวเอง เหมือนแชร์ความทุกข์ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปรัชญานะผมสามารถพูดปรัชญาทุกเรื่องจริง คือคนที่เขามีความสุขอ่ะเขาก็จะมักจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนาะแต่เมื่อไหร่ที่คนที่มันเศร้าเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีแรงที่จะไปแชร์ความสุขนึกออกไหมสมมติว่าวันนี้คุณ คุณ เงินเดือนหมดแบบใช้หมดแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปให้คนอื่นมันก็ไม่มีแล้วก็แบบเราก็อยากจะหาคนที่แบบแย่เหมือนเราหรือไม่ก็แบบไปทำให้คนอื่นแบบหมั่นไส้นึกออกไหมไปทำให้คนอื่นแบบแย่เหมือนเราเออบ๊อบก็เหมือนอยากแชร์ความทุกข์ที่ตัวเองมีก็เสกให้คนอื่นมันดำปึ้ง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 กลายเป็นเงามืดเข้าไปอยู่ใน ความคิดความทรงจำของบ๊อบเออข่วงอดีตใดๆ นะก็คือเหมือนมึงต้องทุกข์เหมือนกูคนทั้งโลกก็พยายามจะกลืนกินครับคนทั้งนิวยอร์กคนทั้ง โหก็คือเป็นตัวร้ายที่แม่งโคตรโหดแต่ว่าโหดในเชิงแบบ เชิง dark อ่ะเออซึ่ง จากที่ผมได้ยินเนี่ยเขาบอกว่าผู้กำกับคนเนี้ยเขาจะมีผู้กำกับหนังสยองขวัญเนาะ ทำตั้งแต่ Spider-Man ยุค มันจะมี Spider-Man ตอนสองตอนเนี่ยแหละที่แบบได้ทีมงานนี้ไปแล้วก็ Spider-Man จะดูเชิงแบบมีความหลอนๆนิดนึงเออไอเรื่องนี้เหมือนกัน Thunderbolts เหมือนกันครับก็ มีความเยือกเย็นหลอนๆมีความ ดูแบบสยองขวัญเล็กๆเออมันก็แบบเกินกินปึ้ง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 ไปสุดท้ายเยเลน่าเนี่ยคนที่เคยมีอดีตอันขมขื่นแต่ว่ากลับมาได้ เคยมี ความ มีความแย่ในสภาพจิตใจแล้วกันแล้วสุดท้ายได้กำลังใจจากคนรอบข้างคุณพ่อ เออ ก็เลยทำให้เยเลน่าเนี่ยมีความกล้าที่จะไม่เสียอะไรเข้ามาในเงามืดของบ๊อบแล้วก็ทำการพูดคุยสู้กับบ๊อบทำให้บ๊อบเนี่ยกลับมากลายเป็นอีกคนนึง ก็เป็นการต่อสู้ในเชิงคือฉากบู๊เนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่ามันบู๊จ๋า เหมือน Avengers หรืออะไรนะแต่ผมรู้สึกว่า storytelling เทคนิคการเล่าเรื่องแล้วก็ เอ่อเรื่องราวคอนเซปต์ของหนังเนี่ยดูน่าสนใจเออมันมีความ เล่นของเล่นเรื่องของแบบความรู้สึก จิตใจของคนเออพวกมันทัชใจใน ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า แบบเนี้ยเออ มันก็เลย รอดออกมาได้ เอาเป็นว่าก็ดีกันสุดท้ายก็กลายเป็น Avengers ภาคใหม่เป็น Avenger เวอร์ชันที่ รวมคนที่ เนี่ยครับคนหน้าตาแบบประมาณเนี้ย เออคือ ผมว่าไม่ได้จะบูลลี่เรื่องหน้าตาภายนอกนะแต่หนังเขาต้องการจะสื่อว่านี่แหละคือ generation ที่ เราจะได้ไม่ต้องเห็น กัปตันอเมริกาแบบเนียบๆอืมเราจะได้เห็นกัปตันอเมริกาที่มีความหงุดหงิดบ้างมีความเป็นคนมนุษย์บ้าง นะเราจะได้เห็นนาตาชาเลอมานอฟในเวอร์ชันที่แบบอยู่ๆก็เศร้าบ้างอยู่ๆก็ ดีบ้างเออหรือกัปตันอเมริกาเวอร์ชันรัสเซียนะครับเออก็จะมีความตลกตลกโกโก้แล้วก็มีหัวทางการตลาดเออมันมันมีเป็น character ที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่แต่ผมว่า Thunderbolts เนี่ยมันมี เคมีที่ ที่คนธรรมดาดูแล้ว ไม่อึดอัดดูแล้วสนุกดูแล้วแบบ คล้อยตามไปกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้ง่ายเพราะเขาดู ดู fact ขึ้นดูสมจริงขึ้นนะครับเอ่อรวมไปถึงตัวละครตัวอื่นนะซึ่งที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยก็ยังมีตัวละครอีก สามสี่ ตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องเรื่องนี้นะครับแต่ว่าผมจับตามองมากๆนะ เออพูดถึงพูดถึงตัวละครนึงก่อนอ่าเป็นตัวละครที่ตอนแรกผมอะมองหน้าแล้วผมแบบคุ้นมากเลย ไอไอเนี้ย ยู เอส เอ่อ ยู เอส Agent นะครับก็คือคุณพ่อของเยเลนา เออซึ่งซึ่งก็เป็นชาวรัสเซีย นะ เอ่อ เชื้อสายรัสเซียแล้วกันไม่ใช่ชาวรัสเซียสักทีเดียวก็จะมีความเป็นกัปตันอเมริกาเวอร์ชันรัสเซีย กัปตันรัสเซียแล้วกัน เออผมมาคุ้นหน้ามากคิดไปคิดมาทำไมหน้าคุ้นๆแสดงตลกแสดงตลก แสดงตลกมันเรื่องอะไร ไปดูมาไป search แล้วดูมาอ๋อไอ้นี่ เอ่อ Stranger Things นะครับเป็นพ่อของ Eleven นะไอ้ตำรวจ เออจำชื่อไม่ได้แล้วโอ้โหคือแบบ เรื่องเดียวนี่คือปังมากเหมือนงานงานแกเยอะแกงานแกเยอะอยู่แล้วแหละแล้วก็ได้เล่นหนังใหญ่ แล้วก็ทำได้ดีนะผมชอบมากนะ character พี่แกเนี่ยเออนะครับก็ <coughs> สุดท้ายโดยรวมนะ มันน่าจับตามองเพราะว่า เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ คือ คนจะชอบไม่ชอบเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันต้องเก่งมันต้องเทพนะ ไอ้ฮีโร่เนี่ย ผมชอบสไปเดอร์แมนมากตอนเวอร์ชันเวอร์ชันแรกสุดที่สมัยประถมอะ ที่เจอกอบบินที่เจอด็อกเตอร์ออตโตออตโตปัสอะ เอ่อเจอมนุษย์ทรายอะเออเวอร์ชันที่เป็นโทบี้แม็กไกวร์เล่นนะ คือดูแล้วมันไม่ได้เก่งเวอร์นะเก่งเวอร์แบบซูเปอร์แมนไม่ได้เก่งเวอร์แบบไอ้บ๊อบเนี่ย แต่มันมีเสน่ห์ ผมว่า Thunderbolts เนี่ยเหมือนกัน Thunderbolts เนี่ยเป็นกลุ่ม ฮีโร่ที่เหมือนจะมีความเป็นมนุษย์มากๆสภาพจิตใจเอ่ยขี้หงุดหงิดเอ่ยหรือฝีมือที่ ต้องสู้ไปสู้พร้อมกับไอ้โล่อะโล่ขนมเบื้องเอออันนี้ฮามากแล้วก็อีกคนนึงก็ชอบการตลาดอีกคนนึงก็มีความ เอ่อเครียดซึมเศร้าอีกคนนึงก็นิ่งคือมันหลาย character นะครับ ก็หลักๆก็ สนุกแล้วก็ผมว่าน่าจับตามองเพราะว่าจะกลายเป็นฮีโร่ที่ มีแฟนคลับเยอะ ไม่รู้นะผมคนนึงแล้วแหละที่ ที่ชอบกลุ่ม Thunderbolts แล้วก็พอไปดูอ่า End Credit นะคุณผู้ชม End Credit ก็ อืม ผมก็ไม่ได้เข้าใจสมดซะทีเดียวแต่เป็นว่า สิ่งที่กำลังจะปะทะปะทะกันในรอบหน้าเนี่ยเป็น Fantastic Four ซึ่ง Fantastic Four เนี่ยเรารู้จักกันมาเมื่อ ในเวอร์ชันหนังแล้วกันนะผมไม่ค่อยได้ดู comic หรือการ์ตูนนะในเวอร์ชันหนังเรารู้จักกันมาเมื่อ ยี่สิบ ปีเห็นจะได้อะเออแล้ว แฟนคลับแฟนเคิร์บทางเอ่อทางฝั่ง Fantastic Four เขาก็เฮลั่นกันอืมผมก็ เออจะมารอดูว่ามันจะกลายเป็นพวกเดียวกันหรือ จะกลายเป็น คือเราเห็นเราเห็นอ่า Fantastic Four ไป เมื่อเมื่อปีที่แล้วปะ เรื่องไหนเรื่อง Wolverine เหรอ เออผมจำไม่ได้เหมือนกันนะที่ไปเจอกันในโลกอีกจักรวาลนึงอ่ะ อีกดาวดาวหนึ่งอ่ะที่ไปเจอ Fantastic Four แล้วมีตนตาย ใช่ไหมรอบนี้ Fantastic Four ก็มาโผล่กับจักรวาล Marvel ครั้งหนึ่งแล้วก็มาพบกับพวกแก๊งทีมงาน Thunderbolts นะครับก็โอเคน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Thunderbolts แล้วก็น่าติดตามจริงๆไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงนะลองคอมเมนต์กันบอกครับหนังเรื่องนี้นะครับก็โอเค นะพูดกันจนเจ็บคอเหมือนกัน <laughs> โอเค โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอ่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะใครคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเกือบลืมนะ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ